อุ๊ย พระเอกซุปตาร์หลุดปากได้ฤกษ์แต่งหวานใจเรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาร์ที่กำลังจะถึงฝั่งสำหรับพระเอกชื่อดังหมาก - ปริญ สุภารัตน์และนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอน เทียมศิริที่เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง สู่การเป็นว่าที่คู่ชีวิต ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติก ขอแฟนสาวแต่งงานทริปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปี บอกเลยว่างานนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากโดยล่าสุด หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมาก ปริญได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้นั้นได้ฤกษ์แต่งงานแล้วเป็นช่วงกลางปีและปลายปีหน้า แต่ขอชัวร์ทุกอย่างแล้วจะบอกฤกษ์อีกที ที่แน่ๆไม่ได้จัดงานวันเดียว เจ้าตัวยังเอ่ยปากว่ายอมรับตื่นเต้นมาก และหลุดปากเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะถึงวันสำคัญ ซึ่งสาวคิมเบอร์ลี่เองนั่งดูชุดรูปแต่งงานทุกวัน